ดร.ชาลอทีวีภูมิใจเสนอ สวัสดีครับแฟนคลับของดร.ชาลอ นะครับที่อยู่ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศด้วย ที่ประเทศลาวด้วยนะครับ สำบายดีนะสำบายดี แล้วก็หลายประเทศนะครับที่ติดตาม ในกรณีเรื่องของการคุยข่าว นะครับหาข้อมูลข่าวสารเรื่องของโควิด -19 วันนี้นะมาที่เรื่องของอิตาลีนะครับที่มีการประเมินค่าเสียหาย ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของ โคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 ประเมินตั้งแต่เรื่องของการสูญเสียทางเศรษฐกิจชีวิต ทรัพย์สิน ธุรกิจ นะที่ได้รับผลกระทบจาก ไอ้เจ้าไวรัสดังกล่าวนี้ประมาณ3ล้านดอลลาร์3ล้านดอลลาร์ มันจะพอเหรอเนี่ย น่าจะไม่ใช่3ล้านดอลลาร์นะครับพอดีฟังมาอาจจะ น่าจะมากกว่านั้นนะครับ คือตอนนี้ อิตาลีเป็นประเทศในยุโรปที่ได้รับผลกระทบจากการ แพร่ระบาดของ ไวรัสตัวนี้มาก นะครับรองจากประเทศจีนเลยประเทศจีนนี่คือ อยู่คือต้นกำเนิด ซึ่งทางด้านของ อิตาลีเขามองว่ามันมีข้อมูลอย่างหนึ่งที่เขาพยายามที่จะ ปฏิปต่อ นะครับเรื่องของความรับผิดชอบนะฮะ เขาบอกว่า เมื่อประมาณ เดือนตุลาปี62เดือนตุลาปี62เนี่ยคณะแพทย์ได้พบว่า ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุในเขตภาคเหนือของอิตาลีเนี่ยป่วยด้วยโรค ปอดอักเสบ ป่วยด้วยโรคปอดอักเสบ นะซึ่งจากการ สืบสวนโรคสอบสวนโรคเนี่ย ก็ได้คำว่าผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะได้เดินทางไปเที่ยวที่ เมืองจีน ที่อู่ฮั่น นะฮะและก็ปรากฏว่าเมื่อเดินทางกลับเนี่ยฮะก็ติดเชื้อมาด้วย นะพอติดเชื้อมาด้วยปั๊บเนี่ย เดือนธันวา นะครับทางจีนก็มีเรื่องของการประกาศ นะครับเป็นเรื่องของโรคระบาดนะครับเรื่องของไวรัสโคโรนา ก็เลยให้ทำให้ทางแพทย์จีนทางแพทย์ของ อิตาลีเนี่ย นะครับก็เลยบอกอ๋อ นะน่าจะเป็นเรื่องของ การติดไวรัสมาจากทางด้านของ ประเทศจีนแน่นอน โอเค เมื่อ timing ของเวลานี่กำหนดแล้วบอกว่า จีนระบาดแล้วในอู่ฮั่นเนี่ยเริ่มระบาดแล้ว แต่ไม่ประกาศ ไม่มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ WHO นะ แล้วก็ไม่มีการประชาสัมพันธ์นะครับให้ข่าวไปทั่วโลกเพื่อจะได้ตักเตือนพลเมืองของรัฐอื่นๆไม่ให้เดินทางเข้า ประเทศจีน นะ เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่ไวรัสตัวนี้เนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยระบาดก่อนที่จะมีการแข่งขัน กีฬา ทหารโลก เหตุผลหนึ่งที่ไม่อยากให้คณะแพทย์เนี่ยจะต้อง ให้ข้อมูลข่าวสารหรือเตือนภัยเนี่ยเพราะจะกระทบเรื่องของการแข่งขัน กีฬาทหารโลกก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้เป็นที่ผมขอสันนิษฐานเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อคณะแพทย์ของอิตาลีเนี่ยครับเขาได้ตรวจพบแล้วว่าอ๋อ กลุ่มผู้สูงอายุที่เดินทางไปเที่ยวที่ ประเทศจีนที่อู่ฮั่นนั้นกลับมาแล้วมีอาการของปอดอักเสบซึ่งมีลักษณะคล้ายเชื้อซาร์ นะ ก็มีการเก็บข้อมูลตั้งแต่นั้นมานะครับปรากฏว่า อิตาลีเองเนี่ยนะก็มีความเรื่องบกพร่องในการคัดกรองโรค ทำให้ คนที่เดินทางมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย ก็มาเป็นตัวแพร่เชื้อนะฮะติดทั้งโรงพยาบาลและก็ลามไปทั่ว ประกอบกับวัฒนธรรมของอิตาลีเองนะฮะที่ได้ ศึกษามาหรือว่าได้มีข่าวมาเรื่องของการที่ ไม่สวมหน้ากาก นะวัฒนธรรมยุโรปคือเขาไม่สวมหน้ากากถ้าใครสวมหน้ากากเนี่ยถือว่าเป็นผู้ป่วย นะดังนั้นก็จะไม่สวมหน้ากาก สอง ที่เขตของภาคในอิตาลีเนี่ยจะเป็นอากาศหนัก นะมีอากาศหนักก็เลยทำให้ปัญหาเรื่องของการ ฝุ่นละอองเยอะพอฝุ่นละอองเยอะปั๊บนี่นะไอ้ไวรัสตัวนี้มันชอบอยู่แล้วมันไปเกาะกับฝุ่นละออง นะฮะประกอบกับการที่ไม่นิยมที่จะสวมแมส ก็เลยทำให้ไวรัสตัวนี้ มันแพร่กระจายได้มากยิ่งขึ้น และวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งก็ของคนอิตาลีคือเขาไม่ คือชอบใส่รองเท้าเข้าบ้าน คุณมีทำธุระมานอกบ้านทั้งหลายแหละพอคุณเข้าบ้านปั๊บคุณก็ยังใส่ รองเท้าตัวนี้เข้าบ้าน ก็เป็นผลทำให้ของการแพร่ระบาดของอิตาลีเนี่ย เป็นแบบ มันอย่างรวดเร็วนะครับมันแพร่อย่างรวดเร็ว ครับ เป็นผลให้ทางด้านของอิตาลีนะครับจะต้องมีการประกาศเรื่องของปิดประเทศ พอปิดประเทศครับความเสียหายก็ตามขึ้นมานะครับ ธุรกิจห้างร้านโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวอาหารการกินสุขภาพ ทั้งหลายก็ได้รับผลกระทบ เป็นเพราะหนึ่งมาจากเรื่องของการ แพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา โควิด -19 จนกระทั่งจีนเองเนี่ยฮะได้มีการรายงานข้อเท็จจริงทาง เชื้อโรคการแพร่ระบาดนี้ให้ WHO นะครับเรื่องของ ไวรัสอู่ฮั่น ประกอบกับอเมริกาเองนะครับก็ต้องการที่จะ discredit อยู่แล้ว นะต้องการที่จะ ทำให้จีนนั้นนะครับได้รับผลกระทบเรื่องชื่อเสียง ก็มีการประโคมข่าว นะครับเรื่องของยิ่งทรัมป์เองนี่ออกมาพูดว่าเป็น ไวรัส Chinese เป็นไวรัส Chinese ก็เท่ากับประทับตราว่าเป็นไวรัส Chinese เนี่ยก็ทำให้คนจีนนี่ไม่พอใจ จึงมีการตอบโต้ทาง เรื่องของโฆษกก็ตอบโต้กันไปมานะครับกลายเป็นผล ที่ นำมาซึ่งข้อเท็จจริงว่าเฮ้ยตกลงแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น นะ ว่า มันเป็นมีมูลความจริงไหม น่าสนใจนะครับอ่ะมาดูต่อไป เมื่อทางแพทย์อิตาลีเนี่ยนะครับมีข้อมูลยืนยันชัดเจน นะครับทั้ง จากตัวผู้ป่วยการสืบสวนโรคจากตัวผู้ป่วย ข้อมูลจาก WHO ข้อมูลจากทางด้านของจีนเองนะครับก็ยืนยัน แน่ชัดว่า ไอไวรัสที่มันระบาดอยู่ในอิตาลีเนี่ยเป็นพันธุ์ ที่อยู่ที่ ประเทศจีน มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนที่เมืองอู่ฮั่น ก็เลยเป็นการเก็บข้อมูลอย่างดี ในการที่จะใช้เรื่องของพรบ พระราชบัญญัติ damage war damage การเรียกร้องค่าเสียหาย ทางสงคราม นะครับ อยู่ในมือแล้วว่าเรามีข้อเท็จจริง นะครับข้อเท็จจริงประกอบชัดเจนอยู่แล้ว ข้อกฎหมายมีให้แล้วแต่ทีนี้รอเรื่องของตัวเลขของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการควบคุม การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาแล้วเนี่ย ตัวเลขก็จะมีการเรียกร้องไปที่รัฐบาลจีนประเทศจีน นะครับ วิธีการเรียกร้องนี่อาจจะใช้ในกระบวนการทางศาล ทางศาลโลก หรือ จะมีการเรียกร้องโดยวิธีอื่น ก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับการเรียกร้องค่าเสียหายลักษณะเป็นเรื่องของ war damage เนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องทางศาลมากกว่า นะครับ แต่ทีนี้ เมื่อปรากฏการณ์ของจีนของอิตาลีนะครับที่มีการแพร่ระบาดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย ทำให้ทางจีนเองนั้น นะครับ ไปกินยาดีมาจากไหนก็ไม่รู้ก็พยายามที่จะมีการหยิบ ยื่นให้ความช่วยเหลือทางด้านของประเทศ อิตาลี การช่วยเหลือนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนักวิเคราะห์มอง ถึง เจตจำนงในการที่จะช่วยเหลือเป็นการกลบเกลื่อนเรื่องของความผิดหรือไม่หรือจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับมาช่วงนี้ต่อในช่วงของการคุยกฎหมายให้ฟังกับดร.ชาลอ นะครับมาที่เรื่องของ อิตาลี ลูครเซีย พอกเกตตี้ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Mercator Institute of China Study นะครับเป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องของ สถาบันทาง จีนนะครับเป็นชาวอิตาลีนะครับก็ได้ให้บทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจมาก เรื่องของการที่จีนเนี่ยหยิบยื่นความช่วยเหลือทางด้านของเวชภัณฑ์ คณะแพทย์ทั้งหลายเนี่ยเดินทางมาที่ยุโรปเพื่อช่วยเหลือในการที่จะรับมือกับไวรัสโคโรนา พอกเกตตี้เนี่ยเขาได้เขียนบทความเขาวิเคราะห์ว่า เขาเชื่ออย่างหนึ่งว่า เรื่องของปักกิ่งเนี่ย นะฮะ ถ้าในกรณีที่เรื่องของการ เขาเรียกอะไร วิศวกรรมในห้องแลบ หรือไวรัสในห้องแลบ แปลว่าเขาต้องมีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยมันเป็นไวรัสที่เกิดจากห้องแลบหรือไม่ พอสเกตี้เนี่ยเขา จากการศึกษาเรื่องของ สถาบันจีนศึกษา นะครับ มีความเป็นไปได้ที่เชื้อตัวนี้เนี่ยมันหลุดมาจากห้องแลบ น่าสนใจน่าสนใจ ดังนั้นเนี่ยถ้าเหตุผลที่เขา ตั้งข้อสมมติฐานขึ้นแล้วมีข้อมูลข้อเท็จจริงรองรับปั๊บก็เท่ากับว่ามันจะเข้าบทนิยามเรื่องของ War Damage ทันทีเลย เห็นไหม เพราะว่าหนึ่งการจงใจที่ทำให้เกิดไวรัสนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ อาชญากรทางสงคราม เรื่องของไวรัส เรื่องของสงครามทาง จุลชีวะไม่ใช่ไหม <coughs> ทางไวรัสหรือทาง เชื้อโรค อันนี้น่าสนใจนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเหตุผลการประกอบกับเรื่องของ1 WHO เรื่องของอเมริกา เรื่องของประเทศอื่นๆที่รับผลกระทบปั๊บนี่ทำให้เขามีน้ำหนักเชื่อถือว่า ไวรัสตัวนี้แน่นอนเลยออกจากห้องแลบถ้าออกจากห้องแลบปั๊บเนี่ยนะ กระบวนการเรื่องของ War Damage เนี่ยก็สามารถที่จะใช้สิทธิเรียกร้องกับรัฐบาลจีนได้เลย เพราะว่า ทางด้านของอิตาลีมีกฎหมายฉบับนี้อยู่แล้ว นะครับที่จะเรียกร้องต่อรัฐ รัฐอื่นที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคระบาด โดยเฉพาะโรคที่เกิดมาจากเรื่องของการ ใช้ในห้องแลบหรือทดลองในห้องแลบ นำไปสู่การฟ้องที่ เรียกค่าเสียหายที่ศาลโลกได้เลย โอเคน่าสนใจนะครับเพราะว่า อย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า เรื่องของโคโรนากับ กฎหมายระหว่างประเทศ นะครับก็สามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ ดังนั้นอิตาลีก็ใช้ ช่องทางนี้นะครับที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเช่นเดียวกับประเทศ อเมริกาเช่นเดียวกัน วิบากกรรมจะตกอยู่ที่จีนหรือไม่ นะครับเพราะว่า จีนนะครับก็พยายามที่จะ เหมือนทำบุญบูชาโทษหรือเปล่า ให้ความช่วยเหลือกับรัฐบาล ทั้งหลายที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดอู่ฮั่นทั้งเวชภัณฑ์ทั้งหมอทั้งอะไรหลายอย่างก็พยายามที่จะ ขนเข้ามาช่วยเช่นเดียวกัน
Affairs inside Italy's hospitals. The sheer scale of the outbreak is incredible.
ซึ่งในช่อง YouTube นี่ ฮะทางด้านของประเทศอิตาลีเขาก็มี
Doctors are struggling to keep
การนำเสนอเรื่องของค่าเสียหายนะครับที่เกิด
Consider this.
ที่ได้รับผลกระทบจาก
What is the biggest challenge for a doctor?
เรื่องของ
More than the lack of resources, more than the lack of medical gear,
โคโรนาไวรัสนะ ครับเรื่องของ Damage Wall ซึ่ง
it is choice of
อิตาลีก็บอกว่า
which patient
เป็นค่าใช้จ่าย
be left to die.
ที่
It's a tragic choice.
รัฐบาล ต้นเหตุแห่ง
But doctors in Italy are being forced to make this choice on a daily basis.
การแพร่เชื้อ จะต้อง ชำระหรือว่าจ่าย ค่าเสียหายให้กับประเทศอิตาลี
Who should be left to die? They are being forced to take resources away from patients who most likely will not make it.
นะครับ Make China Pay เขาใช้คำว่า Make China Pay ก็หมายความว่า ความ รับผิดทั้งหลายนี้เกิดจาก
The doctors of Italy are helpless.
รัฐบาลจีน
The government of Italy too is helpless.
โอเคนะ
Guess who Italy is leaning on for help?
ดังนั้นซึ่ง ทางด้านของ
China. China has sent doctors, supplies and equipment to Italy.
อิตาลี turn to China to help
Weeks after China sent the virus to Italy, China is sending medical assistance.
ถึงแม้ว่า ทางด้านของ
But there's a catch.
อิตาลีจะได้รับความช่วยเหลือจาก
This is China's marketing offensive,
รัฐบาลของ จีนก็ตามแต่ว่าปัญหาที่ตามมา
an effort to buy distress.
ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
There's a question mark on the quality of Chinese equipment, but there is no question mark on the intent of the Chinese government.
มาจาก ผลกระทบเนี่ยมัน มากกว่า ที่ รัฐบาลของจีนจะช่วย ดังนั้น นะครับค่าเสียหายทั้งหลาย
But
ที่
look at this.
จะต้องมีการรวบรวมเพื่อ
This is what Chinese diplomats are sharing on social media.
ใช้ในการฟ้องคดีเรียกค่าเสียหาย War Damage นั้น
Stories of alleged Italians playing the Chinese national anthem.
ทางการ ของอิตาลีนะครับก็จะมีการรวบรวมค่าเสียหายโดยคร่าวๆเช่น
This story
เดียวกัน
has long been proven fake. Here's another story that China is trying to suppress.
เห็นไหม นี่น่า สนใจนะครับโอเคครับเพราะว่า อย่างน้อยนี่อิตาลี
Anger against China in Italy.
ขยับแล้วหลังจากที่ อเมริกาเนี่ย
Italians want to hold the Communist Party accountable.
ดำเนินการเรียกร้อง ค่าเสียหายแล้วโดยทีมทนาย
Italian journalist Francesca Marino says China's negligence has unleashed a global crisis.
อิตาลีก็เช่นเดียวกัน นะเมื่อพิสูจน์แน่ชัด ว่า ข้อ เท็จจริงคือไวรัสมา
She's one of the many who want
จากจีน นะดัง นั้น
China to pay. People in Italy want war damages from China.
ข้อสันนิษฐานที่ 2 คือ ไวรัสอาจจะเกิดจากการรั่วไหลมาจากห้องแลบ
See, there has been a number of cases already the
ใน การทดลอง ของ สถาบันไวรัสวิทยาที่ อู่ ฮั่น
US, they are asking for,
ดังนั้น
they are doing class action against China
จึงมีเหตุผลที่ ข้อเท็จ จริงที่จะรวบรวม
for this.
เพื่อนำสู่กระบวนการฟ้องร้องคดีเรียกค่าเสียหาย
I don't think I don't think we'll get anything with usual
ต่อประเทศจีนเนี่ยประมาณ 3 ล้านล้านดอลลาร์
international institutions unless
นี่นะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยว สักครู่มาครับ
we all come together and we ask for war Damages.
ครับนี่คือเรื่องของการขยับของอิตาลี นะหลังจากที่ มองเห็นอเมริกา <laughs> เล่นเกมกับจีนไปยกใหญ่
China's been
<laughs> เลยจะต้องมีการขยับตัวเองเพื่อ จะต้องมีการเดินหน้าเรียกร้องค่าเสียหาย
stopping the virus city of Wuhan.
อันจะต้องเรียกร้องจากรัฐบาลจีนต่อไป
Sending aid to countries like Italy.
โอเคนะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของจีนไปแล้วต่อไปเดี๋ยวจะมีค่าเสียหายจากประเทศใดบ้างนะที่จะขึ้นสู่ศาลโลกต้องติดตามดู
China's president for life.
นะครับ วันนี้ผมดร.ชา ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ